กินลำไยกินลำไย
เอาโชว์ดิโชว์
เจ้าของสวนเขาบอกว่าถ้ามาไม่ถึงสวน
แซ่บแซ่บหวานกรอบ
ต้องให้กิน
อืม
เขาบอกให้กินเนี่ย
มีแต่พวง
แล้วจะมาไม่ถึงสวนเขา
มีแต่หน่วยใหญ่ เนื้อเยอะเม็ดเล็กอืม
หวาน
อืมเพื่อนหลังมันจะหน่วยตรงๆสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ดูสิครับหวานกรอบ
เมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ที่ อุทยานแห่งชาตินาภูชมจันทร์ครับ ตื่นขึ้นมา วันนี้มาเยี่ยม สวนลำไย ที่อำเภอหนองบัวแดงครับ เดี๋ยวจะเก็บลำไยไปฝากนะครับ ดูพวงนี้ครับมี มีแต่ไอ้ตรงๆเลย
พี่พี่เอ้
เดี๋ยวตัวนี้จะกินคนเดียวทั้งหมดเลยนี่
ย ท้องนี่ยังคักหลายพี่เลย
อืมเด็ดเอาเลย
หนักอ่อนโยนได้แล้วสองโลแล้วพี่วิ
อืม เดี๋ยวกินคนเดียว เรากลัวเป็นเบาหวานเราต้องกินให้หนักหวานไว้
หนักหวาน
ให้หนักหวาน
มาเด้อค่ะเด้อมากินลำไยน้ำกันค่ะ
แซ่บบ่ไม่ใช่ดวงเจ้า
แซ่บอยู่ค่ะ
กินกินหวานเด้อ หนักหวานไว้
หนูบ่เป็นดอกเบาหวานพี่มึงดูผลเนื้อมันพี่
โอ้ย สะอาดเนาะ
เนื้อสวยๆค่ะ
อ่าเป็นสวนลำไยที่ตอนนี้กำลัง เก็บผลออกขายครับ เป็นญาติเป็นคุณลุงของ อ่า คุณกฐิน เท่าแก่ร้านใบเฟิร์นครับ สองสาว กำลังจะ
อร่อยมากค่ะดู
พาไปกิน
สดๆจากไร่เลยค่ะ
สดๆเลยครับ
ดูสิคะนี่
อืม
ลูกเบลอเลย จุกแล้วค่ะ
อืมจุกแล้ว
อืม
อืม
โดนโดนโพ
อย่ากินทิ้งอย่ากินทิ้งกินขว้างนะครับ
อย่าชิมนี้
พาเพื่อนๆมาชิม ลำไยนะครับกินที่ต้นเลยอร่อยมาก คือตอนนี้เรามา เรามาในฐานะ ญาติ ของเจ้าของไร่ กินได้กินไปเลยว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวไปกินครับ ลูกใหญ่ครับ ใช้ปากเลยครับ ปลอดสารพิษ หวานฉ่ำครับหวานฉ่ำ อีกก่อนครับเอาอีกเอาอีก เลือกเอาครับ สุดยอดครับขอเวลาไปหากินต้นอื่นก่อนนะครับ
เก็บประทันเนาะ แรงงานไม่หน่อย
พามาชมสวนลำไยครับบัดนี้ครับ
สะออนสะออนสะออนมาชมสวนชมสวนชม
สะออนไลน์
อ่อนซ้อน
สวน
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นหมักลำไย เอ้ยบ้านเขาบ่เคย
มากินอยู่ต้นซอยกันเด้อหลายๆไม่เคยเห็นติดดินเลยครับนี่ลำไยติดดิน
คนมาเบิ่งก็งามก็สวย
ว่าลำไยติดดิน
อ่ะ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  บ้านเราไม่เคยมีค่ะบ้าน
อ่าลำไยติดดินลำไยติดดิน
โอ้ยฮอน
บ้านเราไม่เคยมีค่ะดูสิเนี่ย
ร้อนร้อนพักเหนื่อยพักเหนื่อย
ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยดูสิ โอ้ย
มอยลายกินลำไยอ่ะ
เนื้อแน่นอะไร กินจนจุกแล้ว
เม็ดนิดเดียว
กิน
กิน
พอ
จนจุกกิน
จนอัน
เบาหวานขึ้นแล้ว
จนจุก
เบาหวานกินแล้ว
ลิ้นโกงแล้ว
เอาสาสาธิตวิธีการกินหน่อย
ต้นนี้
กินยังไงให้อร่อย
สาธิต
อ้าว
อ้าว
กินตาเหลียกคำตาเหลือก
อ้าว
เออ
กิน
กินยังไงให้อร่อย
เย่คำตาเหลียกไง
เม็ดนิดเดียวแต่ว่าดูเนื้อสิ
กินเผื่อคนไม่มาหน่อยครับ กินเผื่อคนไม่มาหน่อย
กินจนจุกแล้วเสียเขตว่า
มาเดี๋ยว เบาหวานเบาหวาน
อืม
เบาหวานหนักหนักแล้ว
ขึ้นแล้ว
หัวหน้าดีเด้อมาเด้อหัวหน้าดีก็ได้
อืม
เสียวน้อยไปฝากดอก
ใครไม่มาเสียใจนะคะ วันนี้ กินเพื่ออยู่ค่ะเนี่ยกินเพื่อ
ดูเนื้อ
เออ
อยู่บุตร
เดี๋ยวเผื่อใครสนใจติดต่อถ้าจะเอาไปจำหน่าย
เออ
อืมนั่นเรามา
ติดต่อได้นะครับ
ต่อร้านใบเฟิร์น ใบเฟิร์นเหรอ
ไปเฟิร์น
ใบเฟิร์น
ติดต่อใบเฟิร์นนะคะ
ครับ ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะครับแค่นายหน้า ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์เก้าสองหกครับติดต่อเลยครับ
หน้าใหญ่ หน้าใหญ่หน้าใหญ่
ครับ
อืม
เออ
อ้อม
อย่างนี้
โทรเดี๋ยวนี้จัดเดี๋ยวนี้ครับ
อืมดูควง
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับ
ควงแน่นแน่นหนักหนักอืม
สิบโลแรกเอาไปเลยครับโลละยี่สิบบาทครับ
บอกไป
กิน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 
สีละมากับพ่อค่า
เดี๋ยวนี้มัน
อันนี้เป็น
ก็โลสิบโลก็เอาถึงเลย
เป็นคณะที่เฮ้าคัดคัดมันบ่ครับนี่
ครับพันเดชครับ
คัดเกรดอืม คัดเราไปส่งใส่ครับนี่
ขอนแก่นครับทางรถไฟ
โอ้ตลาดรถไฟ
เฮ้าเฮ้าไปเองหรือเพิ่นมารับครับ
ไปเองครับ
อันนี้ลูกร่วง
โอ้
ทรงโลเท่าไหร่จ้า
มันร้นนะสมมันร้น
ไปยี่สิบเจ็ด
กองอยู่เบิ่งพี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลายบ่เคยเห็น
เอาแต่แต่ผู้เฮ็ดแท้ๆยังอ่อนซ้อนมาเห็นมันหลง
<laughs> ดกให้ดกขาด
ไงงาม
สวนคุณตายังครับอยู่ไสครับนี่
ตาวังค่ะ
บอกลง
ตาหวังครับ
ตาวัง
เออถามร้านก็รู้หรอกเนี่ยถินเนี่ย
เป็นเป็นเป็นตา
เป็นตา
เป็นตา
ของ
เป็น
ที่
กฐิน
ตา
แม่แม่ของของถินนี่เป็น
เป็นน้องสาว
เป็นน้องเป็นน้องสาวแม่ผม
น้องสาวแม่
อืม
เออ
ลูกผู้พี่ผู้น้อง
อ๋อลูกผู้พี่ผู้น้อง
ลูกผู้พี่ผู้น้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
นั่นน่ะร้านเคยเนี่ยนั่งบูดมูยูยุ่นบ่ปากเลยนั่น
นี่ร้านเคครับ
อืม เออถามยังกับบ่ฮู้ผมก็บ่เคยมา <laughs> ร้านเคย
เนื้อแน่นๆ เม็ดนิดเดียว ใส
อืม ติงลิง
ติงหลิง
อืมแซ่บหลายของ ของฟรีเนาะแซ่บหลายเนาะ เอาพากันนั่งจองงแจงแยงอยู่ในอิ่มแล้วตีครับ
จุก จุกจุก
จุกแล้วค่ะ จุกแล้ว
อิ่มหลายจุกแล้ว
บักลำไย กินจนจุก
อืม
กินจนจุก
อืมกินจนจุก
นี่รุ่นหนึงอ่ะที่มันสิขึ้นนี่
นั่งกิน
รุ่นน้อยเนี่ย
ยืนกินแล้วมาแล้วนั่งกิน
ไปบ่เป็นเลยค่ะ